เล็กสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เราเข้ารายการกันง่ายๆแบบนี้นะครับวันนี้
ครับ
พอผมตื่นเต้นมากเลยนะจริงๆแล้ว
ทำไมต้องตื่นเต้น
เพราะว่าปกติผมจะไปคุยกับคนที่แบบผมพี่ๆที่ผมเคยรู้จักกันอยู่แล้วแล้วแบบเคย พูดคุยกันอยู่แต่ว่าวันนี้เพิ่งเคยเจอพี่เล็กครั้งแรกแล้วก็ปกติก็ดูรายการของพี่เล็กอยู่แล้วนะครับก็ผมเชื่อว่าใครที่แบบเคยดูรีวิวนาฬิกาแบบแบรนด์ที่เราอาจจะไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ก็น่าจะได้ติดตามช่องของพี่เล็กกันอยู่แล้วด้วยนะครับ SSCTimepiece นะครับผมเคยทำ
ครับครับ ได้
YouTube ที่ผมดูแบบเยอะสุด 20 ช่องอ่ะผมก็แบบมีช่องพี่เล็กเป็นหนึ่งในนั้นด้วย
อ๋อขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับผม ก็วันนี้ก็เลยมีโอกาสเลยทักไปถามบอกว่าไหนๆก็ผมทำเกี่ยวกับ พูดคุยกับคนที่ชอบนาฬิกาอยู่แล้วก็เลยมีโอกาสเลยอยากจะชวนพี่เล็กมาพูดคุยกันนะครับวันนี้ก็น่าจะทำสัก2คลิปด้วยกันนะครับคลิปแรกก็น่าจะเป็นนาฬิกาสัก5เรือนที่พี่เล็กกับเลือกมาเป็นแบรนด์อะไรก็ได้เพราะว่าจะมีเป็น
ครับครับ ได้ได้ได้
playlist ของผมนะชื่อว่า My Collection ก็จะแบบให้พี่ๆแต่ละคนเนี่ยเลือกมาว่าสิ่งของตัวเองชื่นชอบเป็นอะไรก็ได้สัก5อย่างแล้วก็เป็นการแบบมาบอกเล่านะครับวันนี้ก็เลยอยากเชิญชวนพี่เล็กนะครับมาคุยกันในหัวข้อนี้เหมือนกัน
อืม ครับ
นะครับแต่ว่าก่อนอื่นคุยหน่อยดีกว่าเพราะว่าวันนี้ผมมาถ่ายอยู่ที่ร้านกาแฟของพี่เล็กด้วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่าร้านกาแฟตรงนี้เราเริ่มไงเพราะว่าผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าพี่เล็กทำร้านกาแฟ
คือจริงๆ ตั้งแต่เริ่มเล่นนาฬิกาสมัยใหม่สมัยก่อนเนี่ยก็คิดเสมอว่าอยากจะมี ร้านอาหารหรือร้านกาแฟไว้นั่งคุยกับเพื่อนๆเรื่องนาฬิกา จะได้ไม่มีแรงกดดันว่าจะต้อง นั่งนานแค่ไหนต้องสั่งอาหารยังไง
อ๋อ
ก็เลยมันเป็นความฝันมาตลอดก็ตอนนี้พอดีเวลามันได้ ก็ทำ
ครับผมก็อยู่ใกล้บ้านผมมากทุกคน อยู่ตรงสี่แยกสาธุประดิษฐ์
ใช่ใช่
นะครับฝากพี่เล็กฝากร้านนิดนึงแล้วกัน
เราอยู่ตรง สี่แยกเนี่ยฮะเลี้ยวขวาก็ไปถึงเซ็นทรัลพระราม3นะฮะอยู่ตรงสาธุประดิษฐ์ใกล้ๆ เอ๊ะเขาชื่อหมู่บ้านอะไรนะนครไทย
หมู่บ้านนครไทย
อ่าใกล้ๆหมู่บ้านนครไทยอยู่หน้าปากซอยของหมู่บ้านนครชัย
ใช่ครับใช่ครับ ก็แวะมาได้ร้านบรรยากาศน่ารักมากนะผมใส่ภาพให้ทุกคนดูแล้วกันนะครับแต่ว่านอกจากทำร้านกาแฟแล้วในตรงนี้เองมันจะมีเหมือนเป็นคล้ายๆโชว์รูมนาฬิกาด้วยป่ะครับพี่เล็ก
ใช่ใช่ผมมีขายนาฬิกาด้วยครับ
นี่คือพี่เล็ก อ๋อ เป็นแบรนด์
แบรนด์ที่ผมนำเข้าเองจริงๆจังๆจะมีเอด็อกซ์
ครับ
มีอันดัน แล้วก็มีซินสามยี่ห้อ
ที่พี่เล็กไปงานเปิดตัวมาตอนนั้นด้วยใช่ไหมถ้าเกิด
ใช่
ผมจำไม่ผิดใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
ก็เป็น อีกหนึ่งความชอบของตัวเองด้วย
ใช่ใช่อันนี้ที่นี่คือทำเพื่อแบบความฝันเลยครับ
นะครับ <laughs> แล้วจริงๆแล้วพี่เล็กทำอะไรอยู่ครับถ้าเกิดนอกเหนือจากอันเนี้ย
ทำ packaging ครับเราทำกล่องกระดาษลูกฟูก กล่องกระดาษลูกฟูกถ้านึกภาพไม่ออกก็ลองนึกภาพดูว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องมีคอนเทนเนอร์ในการใส่
ครับ
ก็อยู่ในนั้นนะกล่องมาม่ากล่องทีวีกล่องตู้เย็นหรือแม้กระทั่งไอ้พัสดุที่เราส่งกันพวกนี้มันใช้กล่องทั้งนั้นเลย
ครับ ว้าวโอเคนี่เพิ่งรู้เหมือนกันเพราะติดตามแต่ในช่อง YouTube ก็พี่เล็กก็ไม่ค่อยได้พูดถึงว่าแบบตัวเองทำอะไรขนาดนั้นนะฮะเพราะวันนี้ก็ได้รู้แล้วนะครับทุกคนครับพี่เล็กเริ่มต้นชอบนาฬิกาได้ยังไง
ครับครับ โอ้อันนี้ตอบยากมากเลยฮะเพราะตั้งแต่สมัยเด็กๆเวลาคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยวเนี่ยเขาจะซื้อนาฬิกามาฝากเสมอ
โอ้ดีจัง
แต่พอได้นาฬิกามาแล้วก็ ภาษาเด็กนะแกะบ้างอะไรบ้างใส่บ้าง ก็เลยรู้สึกว่ามันผูกพันตั้งแต่เด็กๆ
เรือนแรกๆเราจำได้เลยอะพี่เล็กมันเป็นเรือนไหนครับ
ถ้าเรือนแรกๆเลยนี่จะเป็น คล้ายๆกับนาฬิกามิกกี้เมาส์เคยเห็นไหม
อืมที่มันจะแบบเปิดได้
ก็เป็น ไม่ได้
ปะ อ๋อไม่ได้เหรอ
ตัวมิกกี้เมาส์มันจะแขนมันจะเป็นตัวชี้บอกเวลา
อ๋อ
แต่นั่นก็นั่นเป็นเนื่องจากว่าสมัยก่อนมีญาติเขาอยู่ที่ฮ่องกงเขาเป็นเหมือนกับทำธุรกิจด้านนาฬิกา นั้นเวลาเขามาเขาก็จะหยิบมาฝาก
อืมน่ารักจังก็เลยเหมือนแบบเป็นจุดที่มัน trigger เราให้เราเริ่มสนใจในนาฬิกา
ใช่ ใช่ครับ
แล้วนาฬิกาที่มันเริ่มมีราคาให้เราซื้อเองเรือนแรกพี่เล็กจำได้ไหมครับ
เรือนแรกที่ผมซื้อด้วยตัวเองเนี่ยน่าจะเป็น TAG Heuer
อืม
สมัยนั้นก็คือโตขึ้นมาเป็นวัยรุ่นทุกคนก็จะเอา TAG Heuer หมดผมยังจำได้เป็นซีรีส์ 6,000 ซีรีส์ 6,000 มันจะเป็น ตัวท็อปของทาง
อ๋อ
TAG Heuer นะยุคนั้น ตัวนั้นผมซื้อมา 25,000 บาทถ้าจำไม่ผิดนะ ก็สมัยนั้นมันแพงมากครับ
ก็แพงแล้วนะ25,000
เพราะตอนนั้นมัน30 ปีที่แล้ว
ยังอยู่ไหมครับ
ยังไม่อยู่แล้วครับ
<laughs>
คือสมัยก่อนเล่นนาฬิกาเราก็เล่นไปเราก็เปลี่ยนไปนะเพราะสมัยวัยรุ่นก็ไม่ค่อยมีตังค์เท่าไหร่ ก็ อยากได้ตัวใหม่ก็ต้อง ถอยตัวเก่าแล้วก็รวบรวมตังค์ก็ไปซื้อตัวใหม่
แล้วปกติเวลาที่พี่เล็กซื้อนาฬิกาพี่เล็กซื้อแล้วแบบ trade ออกไหมครับหรือว่าส่วนมากซื้อแล้วเก็บเลย
คือระยะหลังๆไม่ค่อยได้ขายครับสมัยก่อนตอนเริ่มเล่นนาฬิกา10 ปีแรกเนี่ยจะเป็นช่วงที่นาฬิกาเข้าๆออกๆไม่ค่อยได้อยู่กับตัวเท่าไหร่
เราชอบแบรนด์ไหนแบบสมมุติว่านอกจากโอเมก้าโอเมก้าเดี๋ยวเราจะไปคุยกันอีก EP หนึ่งถ้าเกิดนอกจากโอเมก้าเนี่ยพี่เล็กชอบแบรนด์ไหนเป็นพิเศษถึงไหมครับ
ครับ จริงๆแล้วผมชอบนาฬิกาทุกยี่ห้อเลยนะขอให้เขามีความว้าวผมก็ชอบหมด
โอเคนะครับก็เลยเป็นที่มาของกล่องนี้นั่นเอง
ครับ
นะครับเพราะว่าก็มีหลายเรือนมากที่แบบผมแบบโอ้ว้าวมากเลยทีเดียวนะครับ
ครับครับ
งั้นเรามาเริ่ม กันดีกว่านะครับว่านาฬิกาที่พี่เล็กอยากแนะนำที่ตัวเองแบบชื่นชอบมีอะไรยังไงบ้าง
ผมเอาเรือนแรกให้ดูนะฮะ
ครับ
ไม่ทราบว่าน้องเห็นแล้วเป็นยังไงบ้างเรือนนี้
มันดูแบบ แปลกตามากๆเลยผมแบบไม่เคยเห็นนาฬิกาที่เป็นทรงแบบเขาเรียกว่าอะไรดีอะเป็นหน้าปัดแบบนี้พี่เล็ก
คือจริงๆนาฬิกาเรือนนี้เนี่ยเขาเหมือนเป็นนาฬิกาธรรมดาแต่ว่าบนหน้าปัดเนี่ยแทนที่มันจะเป็นพิมพ์ลาย
ครับ
แบบทั่วๆไปเนี่ยนี่เขาจะเรียกว่าเทคนิคการลงยา
อ๋อ
หรือว่า enamel นี่จะเป็นยี่ห้อ UlysseNardin ก็เป็นนาฬิการะดับราคา กลางค่อนไปทางสูง
ครับ
แล้วก็เขาก็จะมีนาฬิกาหลายเรือนที่น่าสนใจ
แบรนด์นี้มันมีความน่าสนใจยังไงบ้าง
คือ UlysseNardin เนี่ยเขาจะออกไปทางทำในสิ่งที่คนว้าวกัน
อืม
ยกตัวอย่างอย่างเช่นเขาจะมีนาฬิการุ่นหนึ่งเรียกว่า Freak เขาก็คือจะเอา tourbillon ไปแปลงนะก็กลไกมันจะไม่ใช่ tourbillon แต่มันก็จะลักษณะการทำงานจะใกล้เคียงกัน
อ๋อ
นั้นก็เหมือนกับเป็นสัตว์ประหลาดที่เกิดขึ้นมาในวงการเขาเลยตั้งชื่อตัวเองว่าเป็นของแปลกเป็น freak
อ๋อแล้วเขาทำแบบนั้นมันราคามันจะ up ขึ้นไปเยอะไหมครับพี่เล็ก
รุ่นแรกมันแพงมากครับแต่พอรุ่น
อืม
22 มาหลังๆมา UlysseNardin ก็พยายามจะทำตัวให้มัน ราคามิตรภาพหน่อยให้คนเข้าถึงได้ง่ายขึ้น
ครับ อ๋อ โอเคนี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นแล้วนี่พี่เล็กได้มานานหรือยังครับ
ใช่ อ๋อได้มานานแล้วครับได้มานานแล้วครับ
ครับผมเราสามารถแบบคุยเรื่องราคากันได้ไหม
ราคาตัวนี้ผมจำไม่ค่อยได้ น่าจะสัก6-7 แสนมาฮะ
โอ้นี่ค่อนไปทางสูงเลยแหละ
ใช่ใช่ใช่
<laughs> ครับผมแล้วอันนี้ส่วนมากถ้าเกิดคนที่จะซื้อแบรนด์เนี้ยครับทำไมเขาถึงจะซื้อแบรนด์นี้
UlysseNardin เขาเป็นยี่ห้อที่มีความเฉพาะเจาะจงสูงมากดังนั้นถ้าบอกว่าชอบงานของเขาชอบนวัตกรรมของเขาก็จะซื้ออย่างที่เขาดังๆก็จะมีหน้า
อืม
enamel ก็ค่อนข้างดัง อันที่สองก็คืออย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้ก็คือ Freak
ครับ
อันที่สามที่เขาดังเนี่ยก็จะเป็น เขาเรียก minute repeater เป็นการตีบอกเวลาซึ่งเขาจะแกะเป็นตัวพูดง่ายๆก็คือมีเหมือนตัวคนนะฮะเวลาตีระฆังเนี่ยคนมันก็จะขยับไปด้วย
อ๋อโอเค
ชื่อรุ่นว่าเจงกิสข่านลองไป search ดูได้
เจงกิสข่านนี่ถ้าเกิดเป็นชื่อบุคคลเขาเป็นบุคคลในประวัติศาสตร์เหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่
ครับผมอ่ะอันนี้ผ่านไปแบรนด์แรกแต่ว่าในไทยผมไม่ค่อยเห็นใคร ที่แบบมีแล้วแบบมาพูดถึงสักเท่าไหร่
จริงๆ UlysseNardin เขาเป็นนาฬิกาอย่างที่บอกฮะว่า กลางค่อนไปทางสูงแล้วก็ตลาดค่อนข้างเฉพาะเจาะจง
อือฮึ ครับ
เพราะว่าเขาก็จะมีดีในส่วนที่ เขามี
ในไทยก็มีบูติกเลยไหมครับ
ตอนนี้ไม่มีครับ
อืมก็ต้องจากต่างประเทศ
สมัยก่อน ไม่สมัยก่อนมีตอนนี้ก็มีUlysseNardin ขายอยู่ เกสรพลาซ่า PMT
อ๋อโอเคโอเค
ครับ
นะครับก็เป็น retailer ที่เอาหลายๆแบรนด์เข้ามาอ่ะไปต่อกันดีกว่าที่เรือนถัดมาครับ
เรือนนี้ มันจะต้องว้าวเป็นพิเศษ
เพราะว่าอะไรครับ
อาจจะดูแล้ว ไม่เด่นดังอะไรเท่าไหร่
ครับ แต่
นี่เป็นนาฬิกายี่ห้อของผมเอง
อ๋อเหรอ
ชื่อยี่ห้อซิน
อ๋อที่พี่เล็กบอกเมื่อกี้
สาเหตุที่เราจะต้องภาคภูมิใจเขาเป็นพิเศษเพราะว่าผมได้ริเริ่มให้ทำการประกวดการออกแบบนาฬิกา
ครับ
ในประเทศไทย แล้วก็มีผู้ชนะเลิศอันดับหนึ่ง
อืม
นะเราก็เอาเขามาออกแบบนาฬิกา
ครับผม
แล้วเราก็ทำออกมาเป็น commercial นั้นตัวนี้ก็คือเท่ากับว่าออกแบบโดยคนไทย 100%
อืมแล้วเรื่องนี้มีความพิเศษอย่างไรบ้างครับผมเห็นโอ้โหสายก็ มี texture
คือรายละเอียดลึกๆเต็มๆเนี่ยเรามีเว็บไซต์เข้าไปดูได้นะ xinwatch.com
ครับผม
แต่ถ้าให้อธิบายตรงนี้ก็คือว่า นักออกแบบของเราเนี่ยเขาพยายามจะแปลงความเป็นไทยให้เข้าไปสู่ในตัวนาฬิกา
สายนี้ก็ด้วย
ซึ่ง ใช่สายนี้ก็ด้วย นั้นตอนแรกที่เราได้แบบนาฬิกามาเนี่ยความอยากของผมคืออยากจะทำทุกอย่างในประเทศไทย แต่สุดท้ายแล้ว เนื่องจาก supply chain บ้านเรามันไม่สามารถทำได้ ก็เลยต้องไปทำที่จ้างบริษัทที่จีนทำ แต่สายเป็นสายของคนไทยครับ
ว้าวโอเคนะครับแล้วมีกี่รุ่นยังไงไปเลยตอนนี้ที่แบบเริ่มเริ่มเปิดอ๋อรุ่นเดียวเลย
ตอนนี้เรามีแค่รุ่นเดียวแต่มี3 สีครับมีน้ำเงินมีแดงมีเขียว
สามารถ ตอนนี้ก็ซื้อได้อยู่
ซื้อได้ครับซื้อได้ครับ
อ๋อโอเคนะเดี๋ยวผมใส่เว็บไซต์ไว้แล้วกัน
ได้ขอบคุณมากครับ
นะครับทำไมพี่เล็กถึงเริ่มต้นอยากได้เริ่มการประกวดนั้นขึ้นมาครับ
คือตั้งแต่สมัยก่อน ผมก็มีความฝันว่าอยากจะให้ คนไทยเนี่ยสามารถจะมีนาฬิกาเป็นยี่ห้อของตัวเองบ้างนั้นผมก็คิดมาตั้งแต่
อืม
20 กว่าปีก่อนเคยร่วมกับเพื่อนเคยทำครั้งหนึ่งแต่ไม่สำเร็จ นั้นครั้งนี้พอจะทำเราก็มีความรู้สึกว่าถ้าเราไปเอาตัวเรือนของคนอื่นมาแปะอะไรนิดๆหน่อยๆมันก็ไม่สนุก
อือหือ
ก็เลยลองคุยกับเพื่อนอีกคนหนึ่งดูเขาก็บอกว่าลองจัดประกวดดูไหมแล้วเราก็จัดประกวดก็ได้รับความร่วมมือจาก CEA นะหน่วยงานกึ่งรัฐบาลกึ่งเอกชนเนี่ยแล้วก็กับอาจารย์หลายๆท่านนะรวมกันมา ก็ได้ผู้ชนะมาแล้วเราก็เอาผู้ชนะเนี่ยมาออกแบบให้เรา
โอ้ดีจังนี่คือปีที่แล้ว
ไม่ใช่ฮะปีจริงๆมันเสร็จเราประกวดปี22
อ๋อ2 ปีที่แล้ว
ใช่ใช่
อืมโอเคผมว่าเจ๋งเจ๋งเจ๋งมากนะผมเชื่อว่าหลายๆคนก็อยากจะมาดีไซน์นาฬิกาของตัวเอง
ตอนนี้เรา รอบ2มาแล้วนะฮะ
อ๋อเหรอครับ
<laughs> ตอนนี้ก็กำลังรับสมัครกันอยู่
โอเคนะครับสมมติถ้าใครที่สนใจอยากออกแบบนาฬิกาก็ไปลองสมัครดูได้
ใช่ใช่
ครับถึงเมื่อไหร่ครับพี่เล็ก
อีกไม่กี่วันเองครับ
อ๋อเหรองั้นอันนี้ผมจะ
<laughs> อาจจะไม่ทัน
รีบตัดแล้วรีบออนนะครับถ้าเกิดทันก็หวังว่าจะทันแล้วพี่เล็กเคยอยากจะออกแบบนาฬิกาของตัวเองบ้างไหมแบบ
คือตัวผมเอง ความสามารถด้านศิลป์เราน้อยเกินไปอะทำไม่ไหว
อือฮึ อืม
ก็ได้แต่ ให้คนอื่นเขาทำ
พี่เล็กจบด้านไหนมาครับ
ผมจบการตลาดครับ
อ๋อโอเคก็เหมาะอยู่นะกับการแบบมาแบบจัดการประกวดอะไรเงี้ย
เหมาะกับขายของ
เหมาะกับของใช่ใช่
<laughs> อย่างอื่นไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่
โอเคผ่านไปเรือนที่สองละนะครับเรือนต่อมา
เรือนที่ 3อ่ะจริงๆเรือนนี้ใครๆก็คงมีทำไมถึงจะมาว้าว
อือฮึ
สาเหตุก็คือเขาเป็นยี่ห้อที่ดียี่ห้อหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ งานเขามันจะสวยด้วยตัวของมันเอง แล้วหลังๆมาผมจะชอบนาฬิกาทอง ดังนั้นก็ซื้อเป็นตัวทองขึ้นมา
อืม มันถึงวัยไหมพี่เล็กเมื่อก่อนตอนเด็กๆชอบไหมครับ
ไม่ชอบ
เพราะผมอะตอนผม20กว่าผมก็ ไม่ชอบแต่ชอบ steel ชอบเงินเงินอะไรเงี้ยแต่ว่าพอตอนเนี้ยเริ่ม30แล้วเริ่มมองสีทองก็สวยดีนะ
แต่คือจริงๆแล้วเนี่ยมันอยู่ที่ยุคสมัยด้วยครับ สมัยก่อนเนี่ย สีทองไม่มีคนรับเลยแต่หลังๆมา
อือฮึ
คนอายุ20กว่าเห็นนาฬิกาทองก็ว้าวเหมือนกันนะฮะมันไม่เหมือนสมัยก่อนแล้วครับมันอยู่ที่ความนิยมของยุคสมัย
เดี๋ยวนี้มี story ยังไงบ้างครับพี่เล็ก
ไม่มี story อะไรเลยฮะ
ชอบไปเฉยก็เดินไปซื้อ
ก็เห็นเขาขายราคามือสองแล้วเราก็คิดว่าเราชอบเราก็เลยซื้อมา
อืม
ครับ
เห็นพี่เล็กทำเรื่องแบบเทรนด์ของนาฬิกาแบบโอเคช่วงนี้มันน่าซื้อหรือยังหรือว่ายังไม่น่าซื้อในช่วงเนี้ยช่วงต้นปี2024เนี่ยพี่เล็กว่าราคา มันค่อนข้างโอเคไหม
คือผมต้องบอกอย่างนี้เลยว่าสำหรับปีนี้เนี่ยสำหรับวินาทีนี้เนี่ย
อือฮึ
ซื้อได้ครับเพราะราคามันลงจากปี 2122 พอสมควร
22ช่วงนี้แหละ2 ปีที่แล้วมัน peak สุดๆเลยผมจำได้
ใช่ 22 ต้นปีพีคสุด แล้วหลังจากนั้นก็ลงมานิดๆหน่อยๆแต่พอมาตั้งแต่
อือฮึ
quarter ที่ 4 ปีที่แล้ว โอ้ร่วงเยอะร่วงเยอะนั้นหลายๆตัวมันเริ่มกลับมาสู่ยุคก่อนโควิดแล้ว
มันจะ turnaround บ้างไหมครับเห็นตอนนี้คริปโตมันขึ้นไปหมดเลย
ถามว่า turnaround ได้ไหมมันเป็นไปได้ครับแต่เมื่อไหร่นี้เราไม่รู้นะครับ
ครับผมอ่ะขอแตะตัวนี้อีกหน่อยหนึ่งแล้วกันระหว่างเวลาที่พี่เล็กซื้อนาฬิกาเราต้องเลือกสายไหมว่าชอบสายเหล็กสายหนังหรือว่าก็แล้วแต่เลย
อันนี้แล้วแต่คนชอบนะฮะอย่างตัวผมเองเนี่ยผมชอบสายหนังหรือสายยางมากกว่าเพราะมันใส่สบายกว่า สายเหล็กเนี่ยเวลามันใส่บางทีมันรู้สึกมันบีบข้อมือมันเจ็บ สายทองก็เช่นเดียวกัน
อ
นั้นผมืก็เลยจะนิยมเป็นสายหนังหรือว่าสายยางมากกว่าแต่สายหนังสายยางเขาก็มีปัญหาของเขาอย่างเช่นสายหนังเนี่ยมันใส่สบายมันดูสวย
ม ครับ
แต่ถ้าเราออกเหงื่อเยอะ
โอ้จริง
มันก็จะเหม็น
แล้วไทยมันร้อนมากเลยพี่เล็กคือผมชอบสายหนังมากเลยนะแต่ผมซื้อนาฬิกาแทบไม่มีสายหนังเลยเพราะว่า
ใช่
มันร้อนมากการทำงานเรามันแบบเดินออกแดดแล้วมันไม่ไหว
แต่ประเด็นมันก็คือว่ามันอยู่ที่ไลฟ์สไตล์แต่ละคน
ครับ
อย่างผมมันทำงานในออฟฟิศทั้งวัน จนหมอบอกก็ต้องไปตากแดดบ้าง เพราะไม่โดนแดดเลย
เออ
นั้นก็เลยกลายเป็นว่าเราก็ไลฟ์สไตล์เราได้เราแทบไม่มีเหงื่อเลยในชีวิตประจำวันก็ สายหนังดี
ครับ
สายยางจะใส่สบายแต่ว่ามันก็มีจุดเสียของมันนิดๆหน่อยๆเช่นเวลาใส่มันจะใส่ยากนิดนึง
อืมก็แล้วแต่คนชอบแล้วกัน
ใช่ใช่แล้วแต่คนชอบเลย
นะครับ โอเคแล้วเรื่องของไซส์ล่ะครับพี่เล็ก
ไซส์ตอนนี้ผมบอกเลยว่าไซส์เล็กมันกำลังกลับมา
เนาะใช่ไหม
ใช่ใช่ดังนั้นเนี่ยใครที่ยังซื้อ 42 44 อาจจะเอาละนิดนึงนะตอนนี้เขาถอยกันไป 38 บางคนเล่นไปถึง 37 36ด้วยซ้ำ
นาฬิกาเดรสพี่เล็กใส่ไซส์ประมาณไหนครับ
โอ้ผมเล็กๆผมก็ใส่นะฮะ นี่เล็กไหมฮะ
อ่ะอันนี้ ถ้าเกิดถามผมนะ ผมว่าไม่เล็ก <laughs> เพราะว่าผมอะใส่เดรสผมใส่แบบ33อะไรเงี้ยเลยพี่เล็ก
ก็ถ้าคุณมาเมื่อ 3-4 วันก่อนผมก็ใส่ 33 อยู่
อ๋อครับ
นะ คือถ้าเป็นนาฬิกาแนวคลาสสิกเนี่ยแนวเดรสเนี่ย
ครับ
ไซส์เขาเล็กมันไม่เป็นไร
อือฮึ
แต่ถ้าเกิดเป็นนาฬิกาแบบสปอร์ตมันก็ต้องบึกบึนนิดนึงเล็กเกินไปมันก็ไม่สวย
ครับ อะไรก็พูดถึงนาฬิกาเดรสละเรือนถัดไปเรือนนี้เลยดีกว่า
เรือนนี้ยี่ห้อ Vacheron
ครับ
แต่ถ้าเพื่อนๆฟัง Vacheron อาจจะไม่คิดว่า Vacheron จะมีแบบนี้ด้วยจริงๆ Vacheron เขาในอดีตเนี่ยเขาก็คือเป็นตัว
อือฮึ
นาฬิกายี่ห้อดังซึ่งเน้นไปทางแนวคลาสสิก
ครับ
แนวเดรส แต่ตอนหลังๆเนี่ยแนวสปอร์ตมันมาเขาก็เน้นไปทาง Overseas คนมอง Vacheron ก็จะรู้จักแต่ Overseas ไอ้รุ่นพวกนี้จะไม่รู้จักเลยแต่ผมตรงกันข้ามผมเล่นนาฬิกาคลาสสิกมาก่อน
อือฮึ
นะผมจะชอบแนวเนี้ย2 เข็มครึ่งนะดูได้เพลินๆดูได้ทั้งวัน
แต่ VC ผมชอบตัวเดรสมากกว่านะพวก Patrimony อะไรเงี้ยผมว่ามันแบบ
อ๋อ อ๋อ
มันสวยกว่าพวก Overseas แต่มันก็แล้วแต่คนชอบนะผมว่า
ใช่ใช่
อย่าง Overseas มันดูแบบ engineering ไปหน่อยอะไรเงี้ยมันดูบึกบึนกันไปหน่อยนะผมว่า
Overseas มันใส่ยากตรงที่ทรงมันนะ
ใช่
เพราะว่า มันดูไกลๆมันดูสวยอยู่แต่พอมันขึ้นข้อแล้วเนี่ยมันไม่ได้สำหรับทุกคน
แต่ตอนนี้เขาออกเรือน34 35มาด้วยมั้งพี่ มันก็แบบน่าจะเข้าข้อคนเอเชียอย่างเรา
ใช่ใช่
ได้มากขึ้น
ก็ตอนนี้คนเอเชียเรียกร้อง36มิล นะจากที่เราเรียกร้อง40 up มาโดยตลอดตอนนี้เทรนด์มันเริ่มมาละ36มิลนั้นปีนี้ผมเชื่อว่า38 37 36น่าจะออกมากันเยอะเลยหลายยี่ห้อ
รอเลยถ้าเกิดใครที่แบบชอบนาฬิกาเรือนเล็กๆนะผมว่าปีนี้น่าจะเห็นอะไรตื่นเต้นอีกเยอะเลย
เรามามองกันว่า Rolex จะทำไหม
<laughs> Rolex อ่ะผมมีแค่2เรือนเลยนะผมใส่ตัวนี้ใช่ไหมครับตัวนี้มันวัดจริงๆก็มัน38เนาะแล้วก็มี Explorer 1 ที่มันเป็น36
ครับ
ผมรู้สึกว่ามันแบบเข้าข้อกับเราที่สุดผมไม่สามารถใส่พวกซับได้เลยพี่เล็กผมแบบใส่แล้วมันไม่ชินเลย
เนอะ อืม
มันล้นไปหน่อย
อืม
ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่า Rolex จะทำหรือเปล่านะครับอ่ะขอกลับมาตัวนี้หน่อยหนึ่งแล้วตัวนี้แหละครับมันคือรุ่นอะไรยังไงให้พี่เล็กเล่าให้ฟังหน่อย
โอ้รุ่นนี้ผมไม่รู้จริงๆฮะ
อ่า
ผมรู้แต่ว่ามันสวยแล้วมันคลาสสิกผมเห็นว่ามันสวยผมก็ซื้อมา
อืมแต่สวยจริงๆนะครับแล้วถ้าเกิดใครที่แบบชอบนาฬิกาที่ขัดแต่งสวยๆอย่างเงี้ยคุณก็
นะครับ ใช่ใช่
ผมว่า VC ก็เป็นแบรนด์หนึ่งที่สุดยอดมาก
คุณดูที่เครื่องเขาครับดูกลไกสวยมาก
สวยมาก นี่ดูดิว้าว
แล้วมันจะเหมือนกับร้านเนี่ยฮะมันดูมินิมอลแต่จริงๆมันแฝงไปด้วยความสวยงามในตัว
อืมแสดงว่าพี่เล็กเป็นคนชอบอะไรที่มันไม่ได้ หวือหวามาก
มันเป็นที่วัยครับ สมัยเด็กๆก็ชอบอะไรที่มันแบบ จัดๆหน่อย
เช่นอะไรบ้างพี่เล็กนาฬิกามีอะไรที่แบบจัดๆไหมเด็ก
สมัยก่อนเนี่ยผมยกตัวอย่างอย่างเช่นรู้จักเซนิตไหมฮะ
ๆอ่าฮะ
เซนิตเรนโบว์
อ๋อต้องเห็นภาพ
หน้า เขาจะลกๆหน่อย
ครับ
สมัยเด็กๆเราก็จะชอบ แต่พอเราโตขึ้นเราก็มีความรู้สึกว่าเราจะชอบแนวคลาสสิกมากกว่า
อือฮึ
มันจะเปลี่ยนไปตามยุค
ครับ
ครับ
อย่างตัวนี้มันประมาณ 38
ตัวนี้น่าจะ 38นะ
มิลเนาะประมาณนั้น
ครับน่าจะ 38
นะครับ สวยมากสวยมากสวยมากแล้วก็เป็น Holy Trinity เนาะสำหรับ VC นั่นเองนะครับ
ใช่ใช่ใช่
แต่พี่เล็กดูเหมือนมันดูใหม่มากเลย ได้ใส่บ้างไหมครับ
ก็ เนื่องจากนาฬิกาผมเยอะ ผมก็ใส่บ้างแต่ว่าก็ไม่ทั่วหรอกครับ
สามารถบอกได้ไหมพี่เล็กว่ามีกี่เรือนตอนนี้
ผมไม่ทราบไม่ทราบจริงๆไม่เคยนับ
เคยนับไหมไม่เคยนับเลยว้าว
ไม่เคยนับ
สุดยอดมากแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ VC ที่แบบผมว่าหลายๆคนชอบคือแบบตัวโลโก้เขา
ใช่ผมชอบที่โลโก้เลย
ตัว buckle แบบสวยมากเลย
VC ตั้งแต่ครั้งแรกที่ผมเห็นแล้วผมอยากได้ก็เพราะโลโก้เขาเลย
อืม
โลโก้เขาเนี่ยใส่ที่โรเตอร์ก็สวย ใส่ที่หัวเข็มขัดก็สวย อยู่บนหน้าปัดบางรุ่นก็สวยมาก
ผมว่ามันดูหรูกว่าแบบแบรนด์อื่นหมดเลยอ่ะอันนี้คือในความเห็นส่วนตัวนะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ผมก็เห็นว่าอย่างนั้นครับนั้นคนที่เล่น
เนาะ
VC ผมถามมาหลายๆคนส่วนใหญ่ติดใจที่โลโก้เขาทั้งนั้นเลย
<laughs> ใช่แค่นั้นเลยนะ
ใช่ใช่แค่นั้นเลย โดยเฉพาะเขามี buckle
<laughs> อ่าฮะ
มีสัญลักษณ์อยู่ครึ่งอันโอ้อันนั้นเท่มาก
ผมว่าแบบเวลามันเห็นปุ๊บมันนึกถึงแบบพันปีที่แล้วอะไรเงี้ยที่แบบมันดูแบบเป็นโลโก้ของจักรวรรดิอะไรเงี้ยประมาณนั้น <laughs> เออประมาณนั้นใช่ครับใช่ครับ
ใช่ใช่ อ่า อัศวินอัศวิน
โอเคไปต่อที่เรือนถัดมาครับพี่เล็กครับ
เรื่องนี้เนี่ย เพื่อนที่ติดตามผมอาจจะงงเฮ้ย ผมชอบ Rolex ด้วยเหรอ
โอ้
จริงๆผมชอบ Rolex นะแต่ผมชอบอยู่แค่ Daytona
ครับเพราะผมเห็น พี่เล็กชอบแซวกับดรตุ้ย <laughs> ว่าแบบไม่ไม่ไม่อะไรเงี้ย
ใช่ใช่ คือจริงๆอย่างที่ผมบอกผมเป็นคน ชอบนาฬิกา
ชอบนาฬิกา
นั้นผมไม่ได้ติว่าเขาเป็นยี่ห้ออะไรขอให้เขาสวยผมก็ชอบทั้งนั้น
อือฮึ
เพียงแต่ Rolex ที่ผมชอบแซวเขาก็เพราะว่า Rolex เขาประกอบด้วยหุ่นยนต์
อืม
แต่ราคาเขาแพงแย่งกันซื้อ ผมก็เลยชอบแซวเขาหน่อยแต่จริงๆ Rolex เป็นนาฬิกาที่ดีมากเที่ยงตรงสูงมากหุ่นยนต์ประกอบเนี่ย มันก็เลย precision สูงมากนะครับซึ่งหลายๆยี่ห้ออาจจะตามเขาไม่ทัน
พวกเรื่องความทนความ เที่ยงตรงก็ต้องยกให้เขาจริงๆ
ใช่ใช่
ถ้าซื้อมาเป็นแบบในการใช้งานใช้ไปหลายสิบปีไงผมว่า Rolex ก็เป็นแบรนด์หนึ่งที่มันก็สมราคาของมันแหละ
ใช่ครับใช่
นะครับแล้วทำไมถึงต้องเป็น Daytona ครับ
คือผมมีความรู้สึกว่ามันลงตัว
อือฮึ
นะครับมันสวย ถ้าเราไปเทียบกับ นาฬิกาดำน้ำซึ่ง Rolex เขาจะดัง Submariner ใช่ไหมฮะแต่ Submariner เทียบกับ Omega Seamaster เนี่ยผมชอบ Seamaster มากกว่า
อืม
นั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าผม ก็เลยไม่ได้ชอบไปทาง Submariner มากนัก ส่
คิดเหมือนผมเลย
วนตัวไอ Daytona เนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรคือมันมองแล้วมันเหมือนมันโดนเขาสะกดจิต ดูแล้วแบบโอ้ชอบ
เรือนแรกที่พี่เล็กได้มาของ Daytona เป็นเรือนไหนครับ
โอ Daytona ผม
จำได้ไหม
จริงๆ Rolex ผมเคยเล่นแต่คลาสสิก
อ๋อ
แล้วมาไล่ Daytona เรือนแรกจะเป็นหน้า Mother Pearl แล้วก็มีฝังเพชร
ว้าว ว้าว
แต่ผมขายไปแล้ว เพราะว่าดูนานๆแล้วมันเลี่ยน
สุดท้ายก็กลับมาที่มันแบบเรียบๆแบบนี้
ใช่เรียบ
จริงๆมันจะมีรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นที่มีหลักขีดด้วยที่เป็นเด็กขีดทำไมพี่เล็กถึง
จริงๆผมชอบหลักขีดมากกว่าครับ
อ๋อแต่ว่า
แต่ว่าเนื่องจาก
จังหวะได้อันนี้พอดี
ผมอยากได้ rose gold ไง ก็มีอยู่ช่วงหนึ่งบ้า rose gold ซื้อนาฬิกาอะไรซื้อแต่เจอ rose gold จะซื้อหมด
เพราะตรงนี้ก็ rose gold ครึ่งหนึ่งแล้วนะ
<laughs> ก็ถึงบอกไงฮะว่าบ้า
ใช่ไหม
rose gold งั้นก็จะซื้อ
แต่ความจริงแล้วอ่ะทุกคนถ้าเกิดเป็นทองเป็น
rose gold
white gold กับ rose gold เนี่ย rose gold มันต้นทุนต่ำกว่าพี่เล็กใช่ปะผมจำไม่ผิดมันใส่ copper ใช่ไหมถ้าเกิดผมจำไม่ผิดอะไร
มันพูดยากครับเพราะหลังๆมาเนี่ยเขาจะใส่เทคนิคแต่ละเจ้าจะใส่ไม่เหมือนกัน
ใส่ความแดงต่างกันอะไรเงี้ย
ใช่ใช่นั้นเขาแต่ละเจ้าก็จะมีเทคนิคของเขานั้นอะไรที่เขาใส่ลงไปมันก็ เกี่ยวกับทองอย่างเช่นของโอเมก้า ตัวทองคำขาวเนี่ยเขาใส่แพลตินัมเข้าไปนิดนึง
อืม
แล้วมันก็จะดูแบบไม่เหมือนกับทองคำขาวทั่วไป แล้วหลังๆก็จะมีใส่เทคนิคไม่ให้มันมีสนิมทองอย่างเงี้ย
อืม
มันก็ทำให้นาฬิกามันทองมาใส่แล้วมันมีความรู้สึกว่าโอเคไม่
เราถ้าเกิดเป็น rose gold พี่เล็กชอบของยี่ห้อไหนสุด
โอ้ตอบยากมากเลย
นะ เพราะแต่ละแบรนด์เขาจะมีสีที่มันต่างกันอย่างพาราก็จะออกแดงหน่อยอะไรเงี้ยของ Rolex ก็จะเป็นแบบ Ever Rose Gold อะไรเงี้ยเนาะ
คือ ผมพูดตรงๆนะถ้าวินาทีนี้ถ้าถามผมวินาทีนะผมชอบของ AP
อืม
อย่างคุณดู rose gold ตัวนี้สวยไหมล่ะ
สวยสวยมากเลยพี่เล็กผมแบบ
มันสวยมันใสมาก
โหแต่หนักเหมือนกันนะ
เอามันทองไงครับ
อ๋อขนาดเป็นสายยางแล้วเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
โอ้
นะถ้าคนไม่เคยใส่นาฬิกาทองไปใส่สาย นาฬิกาทองมันจะเจ็บข้อมือเลยครับ
หนักเหมือนแบบหิ้วอะไรสักอย่างอยู่บนเนี้ย
ต้องไปลองแพลตินัม
เหรอครับมันหนักกว่าเหรอครับ
หนักมากหนักมากแพลตินัมหนักหนักกว่าทองอีก
อ๋อเหรอ ยัง
20-30%
ยังไม่เคยมีโอกาสได้ลองเลย
อืม
นะครับตรงนี้ก็จะเป็น5เรือน
ใช่ใช่ฮะ
ที่เอามาแนะนำทุกคนแล้วกันก็เป็นเหมือนแบบเป็นคอลเลคชันที่วันนี้พี่เล็กเอามาแนะนำ
ก็ฝากเพื่อนๆนะครับจริงๆ ผมไม่ได้รังเกียจอะไร Rolex นะฮะเพียงแต่ชอบขิงกันเฉยๆ
เดี๋ยวทุกคนเข้าใจผิดเพราะว่าเวลาพี่เล็กคุยกับดรตู้จะสนุกมากผมก็จะ อ๋อโอเคโอเคแล้วผมก็ชอบแซว แล้วผมก็ชอบฟังเวลาที่พี่แซวกันนะ
อืม
ดูแบบ ดูตลกดีแบบฮาๆกันอะไรเงี้ยครับ
เพราะสมัยผมเริ่มต้นสะสมนาฬิกาใหม่ๆผมก็เก็บ Rolex อยู่พักหนึ่งแต่เป็นรุ่นคลาสสิกนะพวก
อืม
Bubble Back เครื่องหนึ่งจังหวะโอ้กว่าจะหมุนวันที่ให้ครบได้โอ้โหอ้วกแตก
<laughs> ต้องหมุนเวลาหมุนติ้ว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 เลย
ใช่ใช่ ใช่ใช่ แล้วสมัยเล่นนาฬิกาใหม่ๆวันที่ไม่ตรงไม่ได้
โอ้จริงเหรอ
แต่สมัยนี้ไม่ตั้งวันที่แล้ว <laughs> ขี้เกียจมองไม่เห็น
เวลาผมซื้อผมจะไม่ซื้อแบบมีวันที่ถ้าเกิดเลือกได้นะเพราะว่ามันขี้เกียจตั้งเหมือนกันนะพี่เล็กเนาะ
ใช่ใช่
ถ้าเกิดนาฬิกาในอุดมคติพี่เล็กสมมติถ้าเกิดมีที่ได้แค่เรือนเดียวในชีวิตเลยอะ เคยคิดไหมครับว่ามันจะต้องเป็นแบบไหนไซส์ไหนทรงไหน
ไม่เคยคิดเลยฮะ เพราะว่ามันยากเกินไป
อ๋อ
มันยากเกินไปเพราะในตัวของผมเองเนี่ยผมบางทีจะขัดแย้งในตัวเองเพราะว่าตัวเองเนี่ยเวลาเห็นแนวคลาสสิกจะชอบที่สุดแต่หลังๆมาเราเล่นนาฬิกาไปถึงจุดหนึ่งเรามีความรู้สึกว่าฟังก์ชันมันต้องว้าว
แต่เราไม่ได้ใช้
แล้วหลัง ใช่แต่ว่า
อ๋อ
มันเหมือนกับว่ากลไก นิดเดียวแต่ว่าทำฟังก์ชันนู่นฟังก์ชันนี้ได้เนี่ยคนคิดก็คิดได้ยังไง
ครับ
นั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าหลังๆมาเนี่ยผมก็ชอบดูที่ฟังก์ชัน อย่างตอนนี้ที่คิดอยู่ในใจเนี่ยอยากจะมี tourbillon อยากจะมี perpetual calendar อยากมี minute repeater อนาคตผมอาจจะโละแล้วก็มาเล่นแต่พวกนี้ก็ได้
ถ้าเกิดโลก็ บอกผมหน่อยนะครับเผื่อมาขอซื้อต่อ <laughs> ผมเชื่อว่าหลายๆคนรอ
เหมาไหมฮะเหมาไหมฮะ
โอ้ไม่ไหวแล้วครับ
เหมาจัดได้เลย
แค่ในกองนี้ก็ไม่มีเงินแล้วครับ อ่ะคำถามสุดท้ายแล้วกัน
ครับ
เรือนถัดไปมีเล็งกันไหมครับว่าอยากได้อะไร
ถ้าถามผมจริง ๆ จังๆเนี่ย ผมอยากได้ตูบิยองครับ อยากได้บริเก้ตูบิยอง
มี ตัวคลาสสิกเลยเพราะ
ใช่
Breguet เขาเป็นแบรนด์แรกที่ทำ tourbillon ไหมครับ
ใช่ แบรนด์แรกๆใช่
อ่าฮะ
น่าจะเป็นยี่ห้อคนแรก
ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นแบรนด์แรก ถ้าเกิดผิด ก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ
ใช่ใช่
นะครับเพราะว่า Breguet ถ้าใครเป็นสายแบบใส่นาฬิกาสายหนังเรียบๆอะไรเงี้ยผมว่าคุณแบบเห็นแล้วต้องแบบชอบ
ใช่ใช่ผมก็อยากจะมีตูบิยองของบริเก้สักเรือนหนึ่ง แต่จะเอารุ่นไหนยังไงพูดยากเพราะราคามันแพง ผมก็รอซื้อ second hand
จริงๆนะครับหลายๆยี่ห้อเราแบบเราชอบแต่ว่าบางทีเราก็คำนึงถึงแบบการ value ของมันด้วยเนาะปกติพี่เล็กซื้อมือหนึ่งหรือมือสองครับหรือว่าก็แล้วแต่
ใช่ใช่ แล้วมีหมดเลยครับมีหมดเลยครับอย่างที่เห็นในกล่องนี้นี่มือสองทั้งหมดเลยครับ
ก็แล้วแต่จังหวะเจอราคาที่มันใช่หรือว่าเจอรุ่นที่มันโดนเนาะ
ใช่ใช่
โอเคนะครับพี่เล็กพี่อะไรอยากฝากถึงแบบคนที่เริ่มสะสมนาฬิกาไหมครับหรือว่าเพิ่งมาเริ่มอิน
คนที่เพิ่งเริ่มอินเนี่ย ผมต้องขอบอกไว้เลยว่า พูดอะไรไปก็ไม่ฟังหรอกครับ เพราะมันจะคัน
มันจะอยากได้
มันเห็นอะไรก็อยากได้ไปหมด ซึ่งสมัยก่อนผมก็เป็น แต่ถ้าเราเริ่มเล่นไปสักพักหนึ่ง ต้องเดาใจตัวเองให้ถูกว่าเราชอบอะไร แล้วเราก็มุ่งไปทางนั้นมันจะสนุกกว่า แต่หลังๆเห็นน้องๆเข้ามาเล่นนาฬิกาเนี่ยส่วนใหญ่จะมองก่อนว่า มันกำไรไหม
อืม
พอถามว่ามันจะกำไรไหมอันนี้ผมก็เริ่มตอบยากละเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะไป judge ได้ว่าในอนาคตตลาดมันจะไปทางไหน งั้นถ้าเราซื้อมาใส่ เลือกหน่อยว่าจะชอบตัวเองชอบอะไรนะฮะแล้วก็มุ่งไปทางนั้น แต่ถ้าซื้อเพื่อเก็งกำไรก็ต้องหาตัวที่ฮิต
เหมือนที่พี่เล็กเคยทำคลิปไปว่าคุณต้องแบบ narrow down แบบสเปคของเราลงมาหน่อยว่าแบบชอบอันไหนถ้าเกิดอยากสะสมจริงก็เช่นพี่เล็กชอบแบบ Moonwatch เนาะ ก็สะสม Moonwatch ไป ส่วนมากในวันนี้
เพราะอย่างตอนแรกๆผมเก็บโอเมก้าเนี่ยก็อีเลเคคะนะฮะ หลังๆมานี่ผมแทบจะหยุดทุกอย่างมาเน้นที่ Moonwatch เลยเพราะหนึ่งคือ Moonwatch มันมีประวัติที่ดี มันสวยคลาสสิก สามก็คือมูลค่ามันไม่ตกมาก นั้นพอเอาสามองค์ประกอบนี้มารวมกันปุ๊บ มันก็เลยกลายเป็นว่าเราก็เน้นไปทางนั้นเลย
ถ้าเกิดแบบไม่มี narrow down ลงมา มันไม่จบ <laughs> อ่ะก็น่าจะ EP นี้น่าจะประมาณนี้นะครับ ส่วน EP หน้าเดี๋ยวจะไปคุยกันเรื่องโอเมก้านะครับ ที่ต้องบอกว่าพี่เล็กก็เป็นหนึ่งคนที่มีเยอะมากนะครับ เดี๋ยว EP หน้าคุยกันครับวันนี้ขอบคุณพี่เล็กด้วยนะครับขอบคุณคร
ครับขอบคุณครับ สวัสดีคัรับ
บ